ขอฝากเพลงนี้เพื่อคุณ ถึงโลกเวียนหมุนขออย่าให้คุณลืมได้ บรรจุถ้อยคำหวานซึ้งซึ่งกลั่นจากดวงฤทัยให้คุณอาลัยเคลิ้มฝัน ขอฝากเทวันชั้นฟ้า ช่วยส่งทำนองร้องพายคุณ จำมัน ลำบากยากเย็นเข็นใจ ก็ไม่เป็นสิ่งสำคัญ หวังให้คุณนั้นชื่นใจ เตือนลำลึก